สวัสดีครับ ผมมอสครับ มีหลายคนถามผมว่า ผมเซ็ตผมเองหรือเปล่า และผมเซ็ตยังไง จะทำให้ดูนะครับ ขั้นแรก เราจะใช้ผลิตภัณฑ์ประเภทแว็ก บีบใส่มือ ไม่ต้องมากนะครับ ตีให้ทั่วมือ จากนั้น ขยำที่หัวเรา อย่าลูบนะครับ เพราะถ้าลูบมันจะเกิดเป็นขุยขาวๆ จากนั้นเซตเป็นทรงของตัวเอง เท่านี้เราก็จะได้ทรงของตัวเอง หลังจากนั้นนะครับ เราจะใช้สเปรย์เพื่อพ่นให้ผมมันอยู่ทรง หลังจากนี้เราก็รอให้สเปรย์มันแห้ง เท่านั้นเราก็จะได้ทรงผมเป็นของตัวเอง และออกไปเที่ยวนอกบ้านนะครับ ขอบคุณครับ